และแบ่งที่ดินเป็น2ส่วนโดยมีการเฉียงลงมา โดยกั้นรั้วเนี่ยจากจุด A ไปยังจุด P จุด P คือจุดข้างล่างนี้ครับ โดยบอกว่า ระยะจากจุด A ไป P ยาวกี่เมตร ขีดเส้นใต้คำว่า A ไป P ก็คือเขาอยากรู้ AP อะไร ยาวกี่เมตร มีการบอกมุมมาให้ครับ2มุมครับ อ่ะอยากให้น้องบอกพี่ดังๆครับมุมที่ให้คือมุมอะไรกับมุมอะไรครับ15กับ45ข้อนี้ต้องมองสามเหลี่ยม2รูป รูป45กับรูป60มองออกไหม อ่ะดูดีนะ ข้อนี้ต้องมองสามเหลี่ยม2รูป รูป45กับ60 60คือไหน รูปใหญ่60องศาคือตรงนี้ แล้วน้องรู้ไหมว่าถ้า2อันนี้รวมกันเป็น60องศา มุมเนี่ยจะเป็นกี่องศา เท่าไหร่30แสดงว่าข้อนี้ใช้มุม30ช่วย ทำไมต้อง30เพราะ60กับ30บวกกันได้9อะไร90เพราะสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้90ที่เหลือต้องบวกกันได้90เมื่อกี้พี่น้องจำ60ใช่ไหมอ่ะทีนี้พี่เพิ่มมุม30ให้30ตรงนี้จะเป็น1ตรงนี้จะเป็นรูท3ตรงนี้จะเป็น2จดไว้ และไหนๆก็ให้มุม30ยังมีอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่สอนคือมุมอะไรครับ45จัดไปคู่เลย45มันจะเป็น1 1กับรูท2แล้วจำไว้นะ45จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งมีใครมองออกไหม45พิเศษกว่ามุมอื่นตรงไหน มันจะมีด้านนอนกับด้านตั้งเท่ากันจดไว้ มุม45จะมีความพิเศษกว่ามุม30กว่า10ตรงที่ว่านอนกับตั้งจะยาวเท่ากัน จะยาวเท่ากัน อ่ะทีนี้คำถาม นี่30ใช่ไหม นี่ก็30ใช่ไหม ตรงเฉียงเฉียงนี่6อะไร60ตรงเฉียงเฉียงนี่2 2คูณอะไรได้60 30เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตรงสารูท3ของน้องกลายเป็นเท่าไหร่30อะไร30รูท3แล้วตรงสูงสูงก็คูณ30กลายเป็น3อะไรเลย30จึ๊ก ทันไหม พี่มีคำถาม นี่มุมสีอะไร และนี่ก็ต้องสีอะไร แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวทำไมกัน เท่ากันจริงไหม แล้วนี่อะไร ตัวนี้ก็30 พี่ชอบตัวตีโกนโอเน็ตมากเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย คือมันไม่มีสูตรอะไรให้กูทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยแม่งแค่มองสามเหลี่ยมแล้วรู้ไหมว่าโอเน็ตม.6 เด็กม.3 ทำได้ พี่เคยให้เด็กม.3 ที่กวดเข้าเตรียมแล้วมันได้1 ใน 10ของโรงเรียนเตรียมทำโอเน็ตม.ปลายบอกมันไม่เชื่อนี่ไม่ใช่ข้อสอบนี่ไม่ใช่ข้อสอบ พี่บอกนี่คือโอเน็ตม.6 ไม่เชื่อ โจส้นตีนเงี้ยเหรอพี่เฮ้ยน้องปากหมาไอสัตว์ แน่มึงดูถูกรุ่นพี่มึงนะโหพี่ข้อสอบแม่งง่ายแต่ห่า รู้ยังว่าทำไมเด็กเตรียมแม่งได้โอเน็ตเต็มกันเยอะ คือมันฝึกอย่างเงี้ยมันตั้งแต่ม.ต้นแล้วอะก่อนมันเข้าม.4 อะ มีคำถามเขาถาม AP ตรงเฉียง ใช้พีทาโกรัสได้ไหม ไม่ต้องใช้ ใช้ทำไมมึงดูรูปนี้ มึงจะพีทาโกรัสทำไม นี่มันเลขอะไร1และนี่มันเลข3อะไร30เพราะฉะนั้น1จะเป็น30ก็ต้องคูณด้วย3อะไร30แล้วถ้ามันเป็น30นี่มันรูทอะไรรูท2คูณ30ก็เป็น30รูท2แสดงว่า AP ตรงนี้ยาวเท่ากับ30รูท2จบคำตอบ เข้าใจยังไง ไม่ต้องพีทาโกรัส เห็นความเหลื่อมล้ำของข้อสอบไหมเอาไปเทียบกับแพทกับสามัญ สุดๆเลยเนาะทำไมมันต่างขนาดนี้วะ น้องบอกพี่อุ๋ยคะหนูยินดีที่เขาจะปรับโอเน็ตยากขึ้นก็ได้แล้วช่วยลดอันนั้นลงมาหน่อย อันนี้พี่เห็นด้วยนะพี่โอเน็ตมันเกินไป ไอ้ที่นั้นก็เกินไป แต่มันเกินไปแบบคนละมุมอะคือโอเน็ตพี่ว่าง่ายเกิน แต่อันนั้นพี่ว่ามันก็ยากเกินคือพี่ไม่ได้ happy กับข้อสอบยากนะพี่ทำได้แต่พี่ว่าพี่จะมีความสุขถ้าเองทำได้ น้องไปดูข้อที่8ข้อ8ยิ่งจันไรใหญ่เลย เขาบอกว่า universe คือเลข -2 -1 0 1 2แล้วก็จุดๆถึง9พี่เขาถามอะไรโง่ๆได้ไหม-2ถึง9มีเลขกี่เลขทั้งหมด อ่ะเปลี่ยนคำถามเป็นถามฉลาดๆแล้วกัน-2ถึงเดี๋ยวน้องตอบผิด ขอถามแบบยากๆหน่อยแล้วกันฉลาด12มาโอเค12กูก็งงตอบผิดกันไปแค่ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเซต A คือเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิก universe แสดงว่าเอามาจาก u อะไร universe แต่ต้องเป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้น x ของน้องมีใครมั่ง-1ใครอีก1 3 5 7เขียนครับมีทั้งหมด6ตัว เอาเฉพาะเลขคี่-1เป็นเลขคี่ไหม เป็นไหมเป็นนะคะโอเคนะข้างหลังมองเห็นนะ จ้านะโอเคไม่ทิ้งกันนะคะต่อมา B นะครับ B เขาบอกว่าเป็น x เป็น universe โดยบอกว่า x กำลังสองต้องน้อยกว่า9หมายความว่าอะไรแปลว่าถ้ายกกำลังสองจะต้องทำไมกว่า9น้อยกว่านี่คือ9ก็ไม่ได้นะ อ่ะเลขอะไรที่กำลังสองน้อยกว่า9มั่งเริ่มจากลบกันเลย-2 -1 0 1 2หยุด3ไม่ได้จริงไหม อ่ะนี่คือเซต B เสร็จแล้วก็จับ a ลบ b เอาใครตั้ง a คำว่า a ลบ b คือซ้ำกับ b เอาไหม ไม่เอาอ่ะบอกได้เลข a กับ b ซ้ำกันอะไรมั้ง ลบ1 1จบจริงไหมเพราะฉะนั้นลบ1กับ1 a ลบ b ตัดทิ้งจริงไหมเหลือใครมั้ง3 5 7 9เพราะฉะนั้น a ลบ b ก็จะเหลือ3 5 7 9ตอบข้อไหนถูก ใช่ นี่เซตที่อะไรเนี่ย นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย ประเทศไทย ปรับ ONET ยากขึ้นเถอะ แล้วลด PAT กับสามัญลง พี่ว่าเป็นสิ่งที่ดี อยากจะเชิญนักเรียนม.6 ทั้งประเทศไปเดินขบวน หน้าสทศ และปรับที่พี่บอกตรงนี้ เฮ้ยปรับ ONET ยากขึ้นหน่อยเราโอเค แล้วก็ช่วยลด PAT กับสามัญลงมาอีกนิด ขยายเวลาไหมขยายเวลาไหม ไม่ต้องขยายลดข้อดีกว่า3 ชั่วโมงมึงจะเอากี่ชั่วโมงอะ PAT มึงจะเอา4 ชั่วโมง โหเหี้ยเฮ้ยมึงรู้สอบยังไม่เคยสอบ3 ชั่วโมงใช่ไหม ในชีวิตน้องยังไม่เคยสอบอะไร3 ชั่วโมงจริงไหม เองรู้ไหม3 ชั่วโมงติดต่อกันนะวิชาเดียวมันเยอะนะ มันไม่ใช่หลายถ้าหลายวิชามันยังเปลี่ยนอารมณ์จริงไหมแต่นี่วิชาเดียวอยู่กับวิชาเดิมๆอยู่กับตรีโกณเดิมๆอนุกรมเดิมๆ ข้อ9เขาบอกว่า s เท่ากับเซตของ x โดยที่ x ลบ2เท่ากับ a เมื่อ absolute a ลบ1เท่ากับ2โจทย์ถามว่า s เป็น subset ขีดคำว่า subset subset แปลว่าอยู่อะไรเคยมาสอนมาแล้วอยู่อะไร อยู่ใน subset แปลว่าอยู่ใน subset แปลว่าอยู่ใน อ่ะทีนี้ไงหน้า ในเซต S มีตัวแปรกี่ตัว2 x กับใคร แต่ใครคือสมาชิกของเซต S x วงตัวนี้นี่คือสมาชิกไม่ใช่ A สมาชิกของเซต S คือตัวนี้คือ x แต่การจะรู้ x ต้องได้ a มาก่อนจริงไหม อ่ะทีนี้มาดู a a หาจาก absolute เองตอบไปชื่นใจดิ absolute ถอดได้2อ่ะข้างในเป็นอะไรกับเป็นอะไรได้2กับลบ2เพราะฉะนั้นน้องก็ถอด absolute ได้ว่า a ลบ1เป็นไปได้2กรณี2กับลบ2จริงไหม ไม่ว่า2ถอดมาก็ได้2ลบ2ถอดมาก็ได้2เสร็จแล้วย้าย1ไปวู้ฮู้1ไปบวก2ได้3 1ไปบวก2ได้ลบ1นี่คือ a ทันไหม พอได้ a เสร็จเอา a ไปทำไมตรงนี้ แทน ก่อนจะแทนย้ายข้าง2ไปนิดนึงเพราะฉะนั้น x ก็คือ a บวก2แล้วน้องก็จับ a ตัวนี้แทนแม่งเลย ถ้าแทน a เป็น3 3บวก2เป็นใคร5ถ้า a เป็นลบ1ลบ1บวก2ได้1แปลว่าเซต S ประกอบด้วย1กับ5มองช้อย1กับ5อยู่ในช้อยข้อไหน ช้อยข้อ1จบ พี่อุ๋ยคะ ทำไมรุ่นพี่ที่แล้วไม่ได้เต็มอะคะ ก็อย่างที่บอกมันจะมีข้ออย่างไอ้ข้อ S กับ T ข้ออย่างนั้นอะ ซึ่งบางทีเองก็จะพลาด อย่าประมาท อย่าประมาทพี่ทำข้อไหนพี่ไม่เคยประมาทสังเกตดิ พี่เอาจริงทุกข้อ อ่ะข้อที่10ข้อที่10เห็นโจทย์ยาวๆอย่างนั้นรู้เลยเรื่องอะไร เรื่องเซตอ่ะดูข้อ10นะครับ จากการสอบถามลูกค้าที่ดื่มกาแฟ125ขีดเส้นได้คำว่า125เขาเรียก U อะไรดังๆ Universe ถ้า Union กูตบฟันร่วงเลยนะ น้องครับเรียนเซตถึงวันนี้แล้วนะครับอย่าให้ได้ Union นะครับ อันนี้ Universe 125พี่อุ๋ยโหดจังเลยขอโทษขอโทษ ก็มันไม่อยากให้น้องผิดอ่ะมันโกรธอ่ะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับการใส่น้ำตาลนมสดหรือครีมเทียมแสดงว่ามีทั้งหมดกี่เซต3เซตเตรียมตัวกี่วง3วงเอาว่า3วงกัน อันหนึ่งใส่อะไรอันแรก น้ำตาลอันที่2ใส่ นมสดอันที่3ใส่ ครีมเทียมเอาเขียน ตาลนมครีม3เซต คำว่า universe หมายถึงอะไรในเซต universe ทั้งหมดรวมข้างนอกไหม รวมปกติ universe กับ union ใครใหญ่กว่าเสมอ union มันแค่รวมข้างในกันไม่รวมข้างนอกจริงไหม ต่อนะจ๊ะ น้อง ข้อที่1มีลูกค้าใส่น้ำตาลในกาแฟ40 40เอาไปใส่ได้ยัง ยังรู้แต่ว่าน้ำตาลทั้งหมด40จริงไหม ไหนเงยหน้าดิน้ำตาลมีกี่ส่วน4ส่วนบางคนใส่10 10 10 10พ่องไม่สัตว์ไอ้เหี้ยมึงคิดอะไรง่ายโลกสวยอีห่าไม่ใช่ลาเวนเดอร์นะคะ ต่อมานะครับขอโทษนะขอโทษ ใส่ครีมเทียม50ใส่ได้ไหมครีมเทียม ยังไม่ได้ผ่านไปก่อน ท้อไหม ไม่ท้อนะประโยคเด็ดๆจะอยู่ข้างหลังอ่านต่อ น้ำตาลและครีมเทียม20ก็ใส่ยังไม่ได้เพราะน้ำตาลกับครีมเทียมคือตรงนี้2อัน ไม่ใช่10กับ10นะขอเยอะในครั้ง ต่อมามีลูกค้าใส่น้ำตาลและนมสด5ก็คือตรงนี้น้ำตาลนมสดตรงนี้5ต่อมา วงข้อที่5ดอกจันดอกจันข้อ5แล้วอ่านให้ฟังดังๆไม่ต้องรีบ1 2 3ไป แสดงว่าตรงนมสดและครีมเทียมไม่มีชี้ตรงไหนนมสดและครีมเทียม ตรงกลางกับ ขวาต้องเป็นเซตว่างแรงเงาทิ้งเพราะไม่มี เฮ้ยดีอ่ะ รู้ป่ะทำไมแรงเงาทิ้งแล้วที่พี่บอกว่าดี มันจะเหลือช่องที่เหลือแค่อย่างละช่องจริงไหม ย้อนกลับไปข้อที่3อ่านข้อ3ดิน้ำตาลกับครีมเท่าไหร่20แสดงว่าตรงนี้20เพราะอะไร เพราะไม่มีตรงกลางใช่เข้าใจยัง ต่อมาเขาบอกว่าข้อที่4น้ำตาลและนม5ข้างบนใส่5เลยเพราะ ไม่มีน้ำตาลนี่มันเข้าเพลงไหมเนี่ยอันนี้ฮะ ไม่ทันเนี่ยไม่ทัน เสร็จแล้วพี่มีข่าวดี เหลืออะไร เหลือตรงนี้ใช่ไหมจำได้ไหม4อะไร40 5 5กับ20เท่าไหร่25ขาดเท่าไหร่15น้องใส่ได้ บรรทัดที่2ครีมเท่าไหร่ตอนแรก50แล้วตอนนี้เท่าไหร่ เหลือ เฮ้ยชอบอ่ะคือเวลาแรงเงาทิ้งแล้วมันดีหมดจริงไหม ต่อมา เหลืออย่างเดียวคือไอ้ตรงนมตรงนี้ยังไม่รู้ไม่เป็นไร ข้อที่6คนที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมสดไม่ใส่ครีม25คือตรงไหน ข้างนอกคำถามเราจะหาตรงนมยังไง ใบให้เอา universe ช่วยยังไง ใช่ลบทั้งหมดนี้เลยจริงไหมหรือเอาข้างในรวมกันแล้วไปหักจาก125อ่ะบวกเลขดีกว่า15บวก5 20บวก20 40บวก30 70บวก5ไอ้70บวก25 95ลบจาก125 30แสดงว่าตรงที่ใส่นมอย่างเดียวอ่ะ30ทันไหมเนี่ย เข้าใจนะ ให้มึงดูเรื่องนะเว้ย โจถามว่าคนที่ใส่นมสดอย่างเดียวกี่คนตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่ อย่าตอบ35ถ้าตอบ35ต้องใช้คำว่าใส่นม ถามหน่อยนมกับนมอย่างเดียวต่างกันยังไง ถ้านมคือเต็มเต็ม ไม่ใช่ชิมหาพ่อไอ้สัตว์นมคืออย่างนี้นมคือเต็มเต็มคือก้อนเนี่ยเต็มเต็มเข้าใจใช่ไหม อันนี้คือนมเต็ม ถ้านมอะคือเต็มเต็มแต่ถ้านมอย่างเดียวอะคือเสี้ยว30ผมไม่คุยอยากคุยเรื่องลามกกับคุณ ไปดูข้อ11ไม่เดี๋ยวจะยาวไปดูข้อ11เรื่องอะไรเดี๋ยวจะยาว คุยกันถูกคอไอสัตว์ข้อที่11เดี๋ยวก่อนนะนี่ทำไปแล้วกี่ข้อ ความรู้สึกนี้จะไม่มีในแผ่นนะ คือเอาเหี้ยที่ข้อ10แล้วเนี่ยเฮ้ยอย่างเร็วเหี้ยแผ่นจะไม่มีอย่างนี้โอ้ยแผ่นเนี่ย3 ชั่วโมง10ข้อไอสัตว์ แต่โอเน็ตนี่10ข้อแบบเอา10แล้วเหรอเฮ้ย100ได้ปะเอาสัก100ข้อได้ปะ เอามาเยสปากดี อ่ะ11พี่เชื่อว่ามีหลายคนไม่เคยเจอโจทย์สไตล์นี้อ่ะเริ่มเขามีเหตุมาให้กี่ข้อ2ข้อช้าๆ1 2 3อ่านให้ฟังหน่อยภาพอะไร ภาพวาดในโรงเรียน ทุกภาพวาดโดย ขีดคำว่าทุกภาพหนูจำคำนี้ไว้นะทุกภาพ แสดงว่าภาพที่ถูกวาดในโรงเรียนเนี่ยล้วนวาดโดยใคร เพราะฉะนั้นนี่คือภาพวาดในโรงเรียน ล้อมรอบด้วยครูศิลปะ ทำไมครูศิลปะต้องอยู่ข้างนอก เจ้าภาพวาดทุกวาดทุกอันเลยอะวาดโดยครูคนนี้จริงไหม ต้องอยู่ข้างในนี้ ถ้าโจทย์เปลี่ยนคำว่าทุกภาพเป็นบางภาพมันจะซ้อนยังไงถ้าบางภาพ มันจะเหลื่อมมัน intersect อะเข้าใจไหม เข้าใจนะ แต่ถ้าบอกว่าไม่มีภาพวาดในโรงเรียนวาดโดยครูศิลปะสองวงจะทำไมกันแยกมันจะมี3อัน ทุกภาพบางภาพกับไม่มี เข้าใจไหมเนี่ย อันนี้คือทุกภาพ อ่านข้อที่2ดิ ภาพที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพเป็นสีน้ำมันขีดคำว่าบางภาพ ในหน้านี่คือครูอะไร ครูศิลปะทีนี้มันจะมีอันนึงคือภาพสีน้ำมันบางภาพสีน้ำมันต้องเป็นไง intersect มันต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจใช่ไหม อันนี้คือสีน้ำมัน ผลก็คือ มีภาพวาดในโรงเรียนบางภาพเป็นภาพสีน้ำมันจริงไหมน้องว่าดู จริงไหมชี้ ไม่ชี้จริงที่อะไรชี้ตรงไหนของรูป เนี่ยตรงนี้ไงภาพวาดบางภาพเป็นสีน้ำมันจริงไหม เฮ้ยน้องเขามีการกำหนดสัญลักษณ์ S แทนอะไร ภาพวาดในโรงเรียนแสดงว่าข้างในคือ S T แทนอะไร ครูศิลปะเดี๋ยวก่อน S ย่อมาจากคำว่าอะไรว่าภาษาอังกฤษในโรงเรียน โอ้สครูเยอะอะกูก็บอก S ครูอ้าวแล้ว T อะครูศิลปะ ไอ้เหี้ย teacher ไอ้สัตว์มึงไปได้นะเนี่ย อ้าวไอ้สัตว์แล้วน้ำมัน P อะ พี่โต <laughs> น้ำมัน พี่โชก็ได้โอ้ปิโตเลียมโอ้ยสัตว์นี่มาเป็นชื่อเลยเหี้ย พี่ปิโตเลียม พี่กูชอบไว้เหี้ย อังกฤษมึงกับกูก็ใกล้เคียงกันนะไอ้สัตว์ ตอบข้อไหนถูก โจทย์ถามว่าไม่สมเหตุสมผลนี่ไงมึงไม่มองโจทย์ไง มึงไม่มองไง มึงไม่มองไง คือมึงออกมาไม่เห็นมีใช่มึงไม่มองโจทย์ไงมึงเป็นคนอย่างนี้มึงเป็นคนอย่างเงี้ย เราเป็นคนอย่างเงี้ยขีดเส้นใต้คำว่าไม่สมเหตุสมผล แสดงว่าคำว่าไม่สมเหตุสมผลคือจะต้องไม่มีภาพวาดอยู่ในสีน้ำมันเลย จะต้องไม่มีภาพวาดอยู่ในสีน้ำมันเลย พูดง่ายๆก็คือจะต้องไม่มี S อยู่ใน P อ่ะ ตอบข้อไหน มี2ข้อคือ ไม่3ก็5แต่ถ้าข้อ5สังเกตไหมว่า P มันแยกออกไปเลยจริงไหม แต่จริงๆแล้ว P มันต้อง intersect กับครูศิลปะจริงไหม งั้นข้อที่ใกล้เคียงกับคำพูดที่โจทย์ให้มาแต่ไม่สมเหตุสมผลน่าจะเป็นข้อไหนมากกว่า ข้อ3อย่าลืมนะข้อ3 S อยู่ในอะไร S อยู่ในอะไร ใน T สอดคล้องกับประโยคแรกที่โจทย์บอกมาเหตุอันแรกใช่ไหม แล้วก็ P นั้น intersect กับ T จริงไหมสอดคล้องกับเหตุอันที่2จริงไหม แต่มันไม่สอดคล้องกับผลที่โจทย์เขาสรุปจริงไหม เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่สมเหตุสมผลแปลว่าผิดตรงคำว่าผลนั่นเองเข้าใจไหม จำไว้นะคำว่าไม่สมเหตุสมผล ผลคือเท็จนี่แหละคือสิ่งที่น้องไม่รู้ ผลเท็จแต่เหตุเป็นอะไร จริงเข้าใจไหม เหตุเป็นจริงก็คือ S อยู่ใน T แล้ว P intersect กับ T แต่ต้องขัดแย้งกับผลที่โจทย์ต้องการเข้าใจไหม โจทย์ต้องการให้ผลเป็นอย่างนี้จริงไหม